สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ตรวจเช็คเครื่อง เป่าลมร้อนนะครับ ของ MAKITA นะฮะรุ่น เอช จี หกศูนย์ศูนย์สาม นะครับผม ตัวนี้นะฮะลูกค้าบอกว่าเครื่องไม่ติดนะครับผมเป็นเครื่องใหม่ๆอยู่นะครับ สภาพใหม่ดีนะฮะ ตัวนี้ผมได้ทำการตรวจเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับ ตัวนี้เครื่องไม่ทำงานเนื่องจากเทอร์โมสตัตของไส้ความร้อนขาดนะฮะ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กดูนะครับผม เสียบปลั๊กอ่ะเปิดสวิตช์นะครับ เครื่องไม่ทำงานนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ อ่าตัวนี้แกะแกะมาภายในตัวนี้องค์ประกอบจะไม่ไม่เยอะนะฮะไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะฮะจะมีสายไฟเข้ามานะฮะจ่ายเข้าที่สวิตช์นะฮะสวิตช์เนี่ยต้องเลี้ยงไฟไปจ่ายไปจ่ายไฟที่ไส้ความร้อนก่อน แล้วก็ค่อยย้อนกลับมาจ่ายไฟที่มอเตอร์นะฮะตอนนี้มันถูกตัดตอนโดย ไส้ความร้อนเนี่ยมันมันถูกตัดตัดที่เทอร์โมสตัตมันเสียนะฮะไฟก็เลยจ่ายไปไม่ครบวงจรนะครับผมเครื่องเลยไม่ไม่ทำงานนะฮะ อ่าตัวนี้ เราจะรู้ได้ไงว่ามอเตอร์เสียไหมอ่าเดี๋ยวผม test ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือผมเสียบ จิ้มตรงเลยนะฮะเอาแบตต่อตรงเลยฮะ ก็คือต้องตามขั้วด้วยนะครับผม ด้านบนเนี่ยจะเป็นขั้วบวกนะฮะด้านล่างจะเป็นขั้วลบนะฮะ อ่าเมื่อผมเมื่อผมจิ้มตรงนะฮะอันนี้มอเตอร์ทำงานนะครับผม อ่าครับผม สรุปได้ว่าตัวนี้มอเตอร์ไม่เสียนะฮะ จะมีปัญหาที่ตัวไส้ความร้อนเทอร์โมสตัตของไส้ความร้อนนะครับผมอ่าผมจะแกะออกมาดูนะฮะ ตัวนี้นะฮะ ตัวที่มีปัญหาก็คือตัวนี้นะครับผม มันเสียจริงหรือเปล่านะฮะเราลองวัดดูนะครับผม อ่าผมตั้งมาที่ย่านโอห์มนะฮะ แล้วผมก็วัดนะครับผม ถ้าเชื่อมต่อกันเนี่ยเครื่องมันจะดังแบบนี้นะฮะ อ่าถ้าเชื่อมต่อกันเครื่องจะดังแบบนี้นะฮะแต่ตอนนี้ขาทั้งสองข้างเนี่ย ผมจิ้มขาสองข้างแล้วเครื่องเงียบเลยนะครับผมแสดงว่าเทอร์โมสตัตเกิดการขาดนะฮะแล้ว อ่าไส้ความร้อนเนี่ยมันมันจะไม่ทำงานนะครับจะทำยังไงเบื้องต้น ผมจะลองต่อตรงดูนะฮะว่าเครื่องจะทำงานจริงหรือเปล่า
ตอนนี้เราเห็นนะ ก็ยังไม่เห็นตรง ก็บอกว่า
ตัวนี้ผมก็จะใช้เป็น พวก ขดลวดของ ขดลวด ปีเนียมนะฮะ หรือขดลวดตะกั่วพวกนั้นนะฮะ หรือไม่ถ้าเราหาไม่ได้จริงๆก็อาจจะเป็นพวก พวกสายไฟก็ได้นะครับ อ่าผมจะผมจะต่อตรงมัน ให้ไฟมันถึงกันนะฮะ อันนี้เราต่อเบื้องต้นนะฮะเราไม่ได้ต่อแบบแบบแน่นจริงๆนะเราแค่เทสให้ดูนะฮะว่า ถ้าต่อตรงแล้วเนี่ยเครื่องจะทำงานได้หรือเปล่านะครับ อ่าโอเคตอนนี้เราก็มาวัดวัดไฟเหมือนเดิมนะฮะ วัดดูเหมือนเดิม โอเคสองข้างนะครับ ตอนนี้ถึงกันแล้วนะฮะอ่าลองเราลองมาประกอบดูว่าเครื่องจะทำงานหรือเปล่านะครับ อ่าผมยุดเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับหนึ่งตัวนะฮะ ใส่ตำแหน่งสวิตช์นะครับผม อ่าเราประกบไปก่อนนะฮะยังไม่ต้องประกอบหมดนะฮะ กันกันไฟดูดเรานะครับอ่าตัวนี้ผมประกอบต่อตรง อ่าเทอร์โมสตัทไปแล้วนะฮะอ่าผมเปิดเครื่องนะครับผม อ่าเครื่องทำงานได้นะครับเกิดลมร้อนแล้วนะครับผม ครับผมเรียบร้อยนะฮะตัวนี้สามารถต่อตรงได้นะครับก็คือเครื่องทำงานได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นเครื่องใหม่ๆเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนตัวเทอร์โมสตัท ที่ผมบอกได้ก็เครื่องก็จะทำงานได้นะครับ แต่ถ้าเครื่องเก่าแล้วเนี่ยผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นทั้งไส้ความร้อนเลยจะดีกว่านะฮะ ครับผมส่วนคลิปนี้ก็จะมีแนะนำแค่ การตรวจเช็คเบื้องต้นนะฮะว่าไส้ความร้อนเสียเนี่ยมีวิธีแก้ไขอย่างไรนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ